โครงงานพัฒนาการอ่าน เขียน นักเรียนหลังห้อง สู่ PANG หก MODEL การอ่านเป็นพื้นฐานที่สำคัญของการเรียนรู้ และการพัฒนาสติปัญญาที่ส่งผลโดยตรงต่อการเรียนรู้ในทุกกลุ่มสาระวิชา หากเริ่มต้นดี รากฐานการอ่านของเด็กก็จะดี การเขียนเป็นทักษะทางภาษาที่สำคัญยิ่ง ที่ใช้ถ่ายทอดความรู้สึก นึกคิด และความเข้าใจออกมาเป็นอักษร เป็นทักษะพื้นฐานที่สำคัญในการเรียนเกือบทุกวิชา เพราะต้องจดบันทึกเพื่อรวบรวมหรือสรุปเรื่องราวมาเรียบเรียงเป็นองค์ความรู้ใหม่ หากสามารถพัฒนาสองทักษะพื้นฐานนี้ได้ ก็จะทำให้นักเรียนมีศักยภาพเพียงพอที่จะพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้รายวิชาอื่นๆ ให้มีประสิทธิภาพเกิดผลสัมฤทธิ์สูงสุดได้ การพัฒนาการอ่าน เขียน นักเรียนหลังห้อง เป็นการปรับกระบวนทัศน์สร้างระบบการจัดการเรียนการสอนแนวใหม่ ให้สอดคล้องกับศักยภาพนักเรียน ใช้แนวคิด ผู้เรียนแต่ละคนมีความแตกต่างกัน การมุ่งมั่นสอนนักเรียน ให้จบตามเนื้อหาหลักสูตรเหมือนที่ผ่านมา ไม่สามารถสร้างพื้นฐานทักษะการอ่าน เขียนให้นักเรียนทุกคนได้ โรงเรียนนิคมพัฒนา PANG หก สถานศึกษาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล ตั้งอยู่ที่อำเภอมะนัง ห่างจากอำเภอเมืองประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร เปรียบเสมือนโรงเรียนชนบทที่อยู่ห่างไกลความเจริญ มีนักเรียนประมาณ เจ็ดร้อย คน สภาพโดยทั่วไปมีดังนี้ ฐานะของครอบครัว พบว่าร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด ของนักเรียนทั้งหมดมีฐานะยากจน อาชีพครอบครัว พบว่าร้อยละ เจ็ดสิบ ของนักเรียนทั้งหมด ประกอบอาชีพรับจ้างและเกษตรกรรม สถานภาพครอบครัว พบว่าร้อยละ ห้าสิบ มิได้อยู่กับบิดามารดา หากย้อนดูผลการประเมินทดสอบย้อนหลัง สาม ปี และสภาพปัญหาดังที่กล่าวมา นับว่าเป็นประเด็นท้าทายอย่างหนึ่งขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล ที่จะแก้ไขปัญหาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนในสังกัด สร้างทักษะพื้นฐานการเรียนรู้ที่เท่าเทียม ภายใต้นิยามว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
จากการทดสอบเด็กที่อ่านไม่คล่อง สรุปได้ว่าเด็กใช้การอ่านแบบจำเป็นคำๆ เมื่อเอาคำมารวมกันเป็นคำใหม่หรือเป็นประโยคเด็กจะอ่านไม่ได้ ดังนั้นจึงเกิดแนวคิดว่าต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการสอนของครู จากระบบให้เด็กอ่านโดยจำเป็นคำๆเป็นลักษณะแตกอักษรผสมสระแบบที่รุ่นพ่อแม่เราเคยเรียนในอดีต จึงได้จัดอบรมครูให้ปรับเปลี่ยนวิธีการสอน โดยเฉพาะให้เน้นหนักกับเด็กที่อ่านไม่คล่อง และเพื่อกำกับติดตามวิธีการสอนของครูแบบเน้นผลสัมฤทธิ์จึงให้ใช้วิธีทดสอบการอ่านของเด็กเป็นระยะตามแผนการสอน โดยใช้คำอ่านที่ยากขึ้นตามลำดับ
ด้วยแนวคิดผู้เรียนแต่ละคนมีความแตกต่างกัน องค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล ได้เชิญทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ร่วมแลกเปลี่ยนปัญหาเพื่อขับเคลื่อนโครงการพัฒนาการอ่าน เขียน นักเรียนหลังห้อง สร้างโมเดลหรือแนวทางปฏิบัติที่เหมาะสมกับบริบทปัญหา โดยเริ่มศึกษาข้อมูลสถิติต่างๆ เกี่ยวกับการประเมินทดสอบในแต่ละระดับ และข้อมูลจากการสัมภาษณ์สอบถามครูผู้สอน เมื่อทราบปัญหาได้แต่งตั้งคณะกรรมการทำงาน เพื่อร่วมกำหนดปฏิทินดำเนินงาน ออกแบบเครื่องมือคัดกรอง กำหนดระดับประเมิน ให้สอดคล้องกับระดับประเทศ และสร้างแบบฝึกหัดหรือใบงานพัฒนานักเรียน เมื่อจัดเตรียมกระบวนการภายในเรียบร้อย จึงได้เชิญผู้ปกครองประชุม ชี้แจงนโยบาย แผนดำเนินงาน พร้อมกำหนดบทบาทหน้าที่ หัวใจหลักของการปรับเปลี่ยนที่สำคัญในครั้งนี้ คือการพัฒนาศักยภาพ การจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอน ด้วยกระบวนการ พี แอล ซี สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ที่ครูผู้สอนรวมกลุ่ม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ปัญหา และแนวทางแก้ไขร่วมกัน มีการบูรณาการเนื้อหาและตัวชี้วัด บางรายวิชาที่ซ้ำซ้อน เพื่อจัดการเรียนการสอนแบบโครงงาน ทำให้ครูมีเวลามากขึ้น เพื่อพัฒนาผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจและแรงขับเคลื่อนการทำงาน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล ได้เสนอโครงการดังกล่าว เพื่อขอรับประโยชน์ทดแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษ โบนัส มิติที่หนึ่ง ด้านประสิทธิภาพการปฏิบัติราชการ เมื่อปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนของครู และสร้างระบบติดตามเรียบร้อย จึงเริ่มดำเนินการตามปฏิทินดำเนินงาน ประเมินคัดกรอง ครั้งที่หนึ่ง การประเมินครั้งนี้ทำให้เราทราบกลุ่มเป้าหมายที่จะต้องพัฒนาและดูแลอย่างใกล้ชิด หลังจากนั้นก็ดำเนินการประเมินทดสอบต่ออีกสามครั้ง เพื่อทราบพัฒนาการความก้าวหน้าของนักเรียน รายงานผลผ่านระบบ Google Drive เป็นฐานข้อมูลสำหรับวิเคราะห์ปรับปรุงแก้ไข กระบวนการ เทคนิคการสอนให้เหมาะสมกับนักเรียนอย่างแท้จริง มีการนิเทศติดตามเป็นระยะ ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี จากผู้เชี่ยวชาญภายนอก และศึกษานิเทศองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จ ได้จัดทำสรุปผลการดำเนินงาน ทั้งข้อมูลเชิงสถิติและคุณภาพ อีกทั้งเชิญผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด และผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาในจังหวัดสตูล วิเคราะห์ผลการดำเนินงานตลอดปีการศึกษา จากการปรับเปลี่ยนกระบวนการจัดการเรียนการสอน สร้างกระบวนการดำเนินงาน และติดตามอย่างเป็นระบบ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เด่นชัด ทั้งเชิงสถิติและเชิงคุณภาพ ดังนี้ หนึ่ง คะแนนประเมินทดสอบ ระดับประถมศึกษา การอ่านมีแนวโน้มสูงขึ้น คะแนนครั้งสุดท้ายเพิ่มขึ้นจากครั้งแรก สามสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด คะแนน เพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดสองสาม การเขียนมีแนวโน้มสูงขึ้น คะแนนครั้งสุดท้ายเพิ่มขึ้นจากครั้งแรก สี่สิบสี่จุดสี่สอง คะแนน เพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยสิบส องจุดหกหก ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น การอ่าน เขียนมีแนวโน้มสูงขึ้น คะแนนครั้งสุดท้ายเพิ่มขึ้นจากครั้งแรก ยี่สิบสองจุดสาม เพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ สี่สิบแปดจุดแปดศูนย์ สอง ระดับการประเมินเป็นรายบุคคล ระดับประถมศึกษา นักเรียนที่มีการประเมินการอ่านระดับพอใช้และปรับปรุง ลดลงจากครั้งแรก หนึ่งร้อยหกสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดหนึ่งสี่ นักเรียนที่มีการประเมินการเขียนระดับพอใช้และปรับปรุง ลดลงจากครั้งแรก สองร้อย คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดสาม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น นักเรียนที่มีการประเมินการอ่าน เขียน ระดับพอใช้ และปรับปรุง ลดลงจากครั้งแรก หกสิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดหนึ่งสี่ ผลการประเมินทดสอบระดับประเทศ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปรียบเสมือนกระจกสะท้อนความสำเร็จจากภายนอก ที่แสดงออกถึงความสำเร็จคือ การประเมินความสามารถด้านการอ่านผู้เรียน อาร์ ที และคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีคะแนนสูงกว่าระดับประเทศ ทั้งนี้สิ่งที่สร้างความภาคภูมิใจมากที่สุด คือ มีนักเรียนที่สอบประเมิน อาร์ ที และ เอ็น ที ได้คะแนนเต็มจำนวน สิบห้า คน และ ห้า คน ตามลำดับ นับเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก สำหรับสถานศึกษาในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล ผลการทดสอบ โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม คะแนนวิชาภาษาไทย สูงกว่าระดับจังหวัดและระดับภาค การเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพ หนึ่ง คุณภาพทางการศึกษาของโรงเรียนนิคมพัฒนาผังหกดีขึ้น เป็นที่ยอมรับกับหน่วยงานภายนอกและผู้ปกครอง
การศึกษานะครับถือว่ามีความสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ เด็กและเยาวชนที่ดีมีคุณภาพจะต้องมีการศึกษาที่ดีด้วย ดังนั้นส่วนหนึ่งในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาจำเป็นจะต้องให้ท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพ ในเรื่องของการยกระดับความรู้ สมรรถนะ ทักษะและเจตคติ โดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้หนึ่งโรงเรียนของจังหวัดสตูลที่เป็นโรงเรียนในพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา ก็คือโรงเรียนนิคมพัฒนาผังหกซึ่งเป็นโรงเรียนที่อยู่ในสังกัดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล ซึ่งมีผู้บริหารหลักขององค์กรก็คือท่านสำริดเลียงประสิทธิ์ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลตราบเท่าที่ผมได้เข้าไปเยี่ยมพบปะพูดคุยกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งครูนักเรียนผู้ปกครอง ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้เห็นถึงกระบวนการทำงานของผู้บริหารองค์กรหลัก ท่านมีวิสัยทัศน์ในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา โดยเฉพาะนำในเรื่องของนวัตกรรมการศึกษามาตอบโจทย์ในการบริหารเชิงพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงงานฐานวิจัยที่พัฒนาคุณภาพในเรื่องของการพัฒนาทักษะการสื่อสาร การคิดวิเคราะห์การทำงานเป็นทีม ตลอดจนการจัดการตนเอง หนึ่งในนั้นครับที่ทางผู้บริหารขององค์กรหลักขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลให้ความสำคัญยิ่งก็คือการพัฒนาคุณภาพของนักเรียนอ่านออกเขียนได้ ตลอดระยะเวลาปีการศึกษา สอง พันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ผมได้ไปพบปะพูดคุยกับนักเรียน แสดงให้เห็นถึงกระบวนการคิด กระบวนการสื่อสาร กระบวนการกล้าพูดของเด็กนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เราเห็นได้ตั้งแต่กระบวนการต้นน้ำ ต้นน้ำที่ดีก็คือผู้บริหารที่ดี ผู้บริหารองค์กรหลักมีแนวคิดวิสัยทัศน์ที่ดีนำไปสู่การนำพาองค์กรคือผู้บริหารศึกษาและคุณครู โดยการยกระดับคุณภาพ สร้างเครื่องมือสร้างแนวคิด ปรับกระบวนคิดกระบวนทัศน์ให้กับผู้บริหาร และนำไปสู่กลางน้ำก็คือคุณครูครับ คุณครูของโรงเรียนนิคมพัฒนาผังหกเป็นคุณครูที่มีคุณภาพ มีการปรับเปลี่ยน mindset ในการทำงาน โดยใช้กระบวนการคิดแบบมีส่วนร่วม การทำงานเป็นทีม และการพัฒนาในเรื่องของการอ่านออกเขียนได้ ตอบโจทย์คุณภาพของผู้บริหารองค์กรหลักที่นักเรียนนิคมพัฒนาผังหกทุกคนจะต้องมีพัฒนาการที่ดีในการอ่านออกเขียนได้อย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นกระบวนการเรียนการสอนกลางน้ำของคุณครูจะมีความแตกต่าง แต่ถึงอย่างไรก็ตามความแตกต่างของคุณครูแต่ละคนนำพาไปถึงที่นักเรียนอ่านออกเขียนได้ สุดท้ายท้ายสุดปลายน้ำก็คือคุณภาพของนักเรียน นักเรียนทุกคนของโรงเรียนนิคมพัฒนาผังหกจากเคยที่มีปัญหาในเรื่องของการอ่านออกเขียนได้ จนกระทั่งถึงปลายปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนแทบทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถอ่านออกเขียนได้ นั่นแหละครับ แสดงให้เห็นถึงกระบวนการคิดเชิงระบบ ตั้งแต่กระบวนการ Input Process และ Output Feedback ที่ได้กลับมาในตอนนี้ก็คือผู้ปกครอง และก็คุณครูตลอดจนนักเรียนมีความภาคภูมิใจ มีการเรียนดี แล้วก็มีความสุข หากทุกคนมีความรักความพึงพอใจสามารถอ่านออกเขียนได้แล้ว การศึกษาของจังหวัดสตูลก็มีคุณภาพ
สอง ครูโรงเรียนนิคมพัฒนาผังหกมีความรู้ ความเข้าใจ การจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับนักเรียนเป็นรายบุคคล ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ในยุคที่ความไม่เท่าเทียมเกิดขึ้นอย่างกว้างขวาง เกิดเป็นความเชี่ยวชาญในวิชาชีพ สาม เกิดเป็นผังหกโมเดล เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา มุ่งสู่ทักษะที่พึงมี หก ประการ ของนักเรียนอย่างเป็นขั้นตอน สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงทางสังคมในยุคปัจจุบัน หนึ่ง Reading Skill สอง Writing Skill สาม Arithmetic Skill สี่ Teamwork and Leadership Skill ห้า Career and Learning Skill และ หก Digital Skill ความโดดเด่นและเป็นเลิศในด้านการลดความเหลื่อมล้ำในสังคม และการต่อยอดของนวัตกรรม เป็นนวัตกรรมการศึกษาที่เหมาะสมกับยุคปัจจุบัน มีการประยุกต์ผสมผสานหลักสูตรฐานสมรรถนะ กับตัวชี้วัดและมาตรฐานการศึกษา หลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พัฒนาทักษะพื้นฐาน การอ่าน เขียน นักเรียนเป็นรายบุคคล ให้บรรลุเป้าหมายอย่างแท้จริง ลดความเหลื่อมล้ำเรื่องมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาที่อยู่ในพื้นที่ชนบท กับสถานศึกษาชื่อดังในตัวเมือง สร้างความน่าเชื่อถือให้กับประชาชนในพื้นที่
ฉันชื่อเจว่าไก่แก้ว เป็นยายของนาราวดี มีความภูมิใจที่ว่าล้านจบอาทีเต็มรอย ขอบคุณโรงเรียนที่ว่าสอนให้อ่านออกเขียนได้ค่ะ ขอบคุณมากๆ